ป.บุกรวบพนักงานแกรมมี่ทิพย์ตระเวนฉกแผ่นซีดี MP3 และ USB สารภาพทำมานานกว่า 3 ปีมูลค่าเสียหาย 50 ล้านบาท รัชพล จรุงพันธ์วัฒนาผู้สื่อข่าวออนไลน์ที่ปรึกษาชมรมสื่อดอนเมืองเข้าร่วมเสวนากิจกรรมโอเพ่นเฮาส์ สำนักงานประปาสาขาประชาชื่น ติดตามได้ในประเด็นข่าวเล่าความจริงทางช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิว เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจีรภพ ภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโท สันติชัยนิรามัยจเรตำรวจพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุม นำโดยพันตำรวจโทพิเชษฐ์ชมมนทาสารวัตรกองกำกับการ2พันตำรวจตรีธานุพันธ์สุละสะสารวัตรกองกำกับการ2กองบังคับการกองปราบปรามและพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ2ร่วมกันจับกุมตัวนางสาวสุนิพาอายุ 35 ปีและนายพีรพลอายุ 20 ปีตามหมายจับของศาลจังหวัดชลบุรีต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์โดยแปลงตัวหรือปลอมตัวเป็นผู้อื่น มอมหน้าหรือด้วยประการอื่นเพื่อไม่ให้เห็นหน้าหรือจำหน้าได้โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป และเพื่อให้พ้นการจับกุม สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาบริษัท GMM Grammy แจ้งความร้องทุกข์มอบคดีต่อพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 2ให้ดำเนินคดีกับคนร้ายได้เข้าไปแสดงตนกับพนักงานของร้านบิ๊กซีมินิว่าเป็นพนักงานของบริษัท GMM Grammy เข้ามาตรวจสอบสินค้าที่วางขายในร้านโดยอ้างเอกสารใบรับคืนสินค้าที่ทำปลอมลักษณะคล้ายใบรับคืนสินค้าของบริษัท GMM Grammy ที่วางขายภายในร้านที่เกิดเหตุ พนักงานบริษัทบิ๊กซีหลงเชื่อและส่งมอบแผ่นซีดีให้คนร้ายไปพบว่าพฤติการของคนร้ายเข้าไปแสดงตัวกับพนักงานบิ๊กซีสาขาต่างๆในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมาโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีในชั้นจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีราชาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ล่าสุดก็ ทางสอบสวนสภ.ศรีราชานะครับก็ได้มีการขอหมายจับ นะครับที่ศาลจังหวัดชลบุรีนะครับเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเราซึ่งมีการติดตามตัวกลุ่มผู้ต้องหาอยู่แล้วก็เลยได้มีการนำหมายจับไปทำการจับกลุ่มได้เมื่อเช้านี้จำนวน2คน
ครับ มีการตรวจยึดหรือพบอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยครับก็มีการ ตรวจยึดนะครับรถที่ใช้ก่อเหตุนะครับก็เป็นรถ BMW นะครับกับรถนิสสันนะครับก็ พร้อมกับพวกเนี่ยครับเป็นของกลางพวกแผ่นซีดีอะไรต่างๆครับที่ปรากฏอยู่ด้านข้างนะ ก็ในส่วนของรายละเอียดก็ยังตัวเพิ่งนำตัวมาก็อยู่ระหว่างการตรวจนับของการซักถามอยู่ครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์ไหมครับ
ครับก็รับสารภาพอยู่ครับก็ว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงครับเพียงแต่ว่า
ข่าวต่อมาเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นางสาวพนิชาเวชโอสถศักดาผู้จัดการสำนักงานประปาสาขาประชาชื่น นำทีมผู้บริหารพนักงานและผู้ปฏิบัติงานจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านรับฟังสถานการณ์น้ำและแนวทางบริหารจัดการน้ำของการประปานครหลวง ในปัจจุบันโดยได้รับเกียรติจากนายวิสันมิตรพานนท์ผู้ช่วยผู้ว่าการบริการ 3 เป็นประธานในพิธี และนายสมศักดิ์ปัสสานนท์ผู้เชี่ยวชาญการประปานครหลวงระดับ 9 เป็นวิทยากรบรรยาย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจและความเชื่อมั่นต่อการบริหารจัดการน้ำของการประปานครหลวงให้กลุ่มลูกค้าได้รับทราบรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะอันจะนำไปสู่การสร้างความร่วมมือระหว่างการประปานครหลวงและลูกค้าในอนาคต และกิจกรรม Open House ในครั้งนี้มีนายรัชพลจรุงพันธ์วัฒนาผู้สื่อข่าวออนไลน์ที่ปรึกษาชมรมสื่อดอนเมืองได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารการประปาสาขาประชาชื่นเข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วย